เสริมนะคะผ่านเครื่องมันก็ดังอีกเพราะมันเยอะเกินไปแค่ 4-5 ตัวก็ยังพอว่านี่มีเป็น5โหลบนหัว ต้องมาดึงกิ๊บกันอีกนะคะคนที่อยู่ประจำเครื่องตรวจอาวุธไม่ใช่คนของเรานะคะเป็นคนของจะใครใส่ชุดสีกากีชุดสีดำสีอะไรก็ไม่รู้หลายสีนะคะตรงนั้นเราก็จะต่อรองไม่ได้นะคะ
来了，他录像了。
เสื้อชั้นในบัณฑิตหญิงนะคะเสื้อชั้นในเป็นสีเข้ม ไม่ได้เลยต้องเป็นสีครีมอันนี้ทหารเขาชี้มาเลย
ทำอะไรอยู่
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ปฏิบัติตามด้วยรองเท้าห้ามมีลวดลายนะคะทั้งบัณฑิตหญิงบัณฑิตชายนะคะ ก็คงมีประมาณนี้เราก็คงจะเสริมกันได้เรื่อยๆพรุ่งนี้ก็ยังเจอกันแล้วก็วันที่18ซึ่งเป็นวันซ้อมใหญ่ก็พบกันอีกที
ไฮ
ทีนี้ก่อนที่จะแยกย้ายบัณฑิตที่มาสาย เช็คชื่อหรือยังคะ แจ้งอาจารย์กำกับแถวหรือยังคะแจ้งทะเบียนหรือยังคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะไม่งั้นชื่อคุณจะหายไป
วันนี้วันที่10
พอถึงพรุ่งนี้เช้าชื่อคุณก็จะหายไปเพราะเขาจะปรับชื่อ
วันนี้วันที่ 16
ทุกช่วง
เมษา 2554
นะคะปรับรายชื่อทุกช่วง คนไหนหายไปเขาก็จะไม่ขนปริญญาบัตรไปที่สกลนครท่านก็มาลงชื่อรับเองที่นี่นะคะ
介绍一下呗。
เชิญอาจารย์ ดร.สุจิตรานะคะ
วันนี้คือวันแรก
แนะนำบัณฑิตเรื่องไปสู่ห้องกลุ่มฝึกซ้อมกลุ่มใหญ่
เปิดสอน
今天วันแรกวันซ้อม
นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิภาลัยคะ
马上面应该过我们了，直接要。
ในช่วงบ่ายนี้เราจะไม่อยู่ตรงนี้นะคะเราจะย้ายไปซ้อมในกลุ่มใหญ่ของท่านนะคะเพราะฉะนั้นบัณฑิตแต่ละท่านเนี่ยได้รับเอกสารใบแทรกนี้แล้วใช่ไหมคะที่เป็นเอกสารการฝึกซ้อมชุดที่10นะคะ แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวจะอ่านให้แล้วก็ให้บัณฑิตไปตาม
คนเยอะจังนะ
นะคะ ห้องซ้อมแล้วก็อาจจะมีท่านกรรมการกลางที่เป็นกรรมการควบคุมการฝึกซ้อมอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ
เห็นไหม
สำหรับการฝึก